ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ Ducati ที่มีคุณผู้ชมสอบถามกันเข้ามา เกี่ยวกับกระแสข่าวการจับมือกับฮีโร่แบรนด์มอเตอร์ไซค์ของอินเดีย ในการพัฒนามอเตอร์ไซค์สปอร์ตขนาด 300 ถึง 400 ซีซี ออกมาแข่งขันกับ 4 ค่ายญี่ปุ่น และ BMW คู่แข่งรายสำคัญในยุโรป หลังจากที่ผมได้มีการวิเคราะห์ข้อมูลมาก่อนหน้านี้ว่า Ducati นั้นกำลังเตรียมแผนพัฒนาอย่างแน่นอนแล้ว แต่ก็มีคุณผู้ชมหลายท่านสงสัยว่าจะเป็นจริงหรือไม่ คือหลายคนเองก็สนใจอยากทดลองของใหม่ หลายคนก็เบื่อหน่ายกับสีค่ายญี่ปุ่น ดังนั้นกระแสข่าวของ Ducati ได้สร้างสีสันให้กับวงการมอเตอร์ไซค์สปอร์ตของเมืองไทยเป็นอย่างยิ่ง มีหลายคนไม่อยากเชื่อว่า Ducati จะทำแบบนี้ ด้วยเกรงว่าจะเสียแบรนด์ของ Ducati ที่เคยทำมอเตอร์ไซค์ราคาแพง แต่ว่าทุกอย่างก็เป็นไปได้ BMW ได้มีการจับมือกับค่าย TVS เปิดตัว G310R ตามมาด้วย G310GS และจะมี Scrambler อีกรุ่นหนึ่งตามมาเป็นโมเดลที่ 3 โดยก่อนหน้านั้น KTM ก็มีการร่วมมือกันกับค่ายบาจาร์ของอินเดียเช่นกัน ขณะที่ Harley Davidson เองก็มีแผนจะพัฒนามอเตอร์ไซค์ขนาด 250 ถึง 300 ซีซีออกมาแข่งขันกับ 4 ค่ายญี่ปุ่น ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจครับว่า ถ้า Ducati จะมีแผนจับมือร่วมกันกับฮีโร่ที่เคยเป็นหนึ่งในหลายบริษัทที่ได้มีการเสนอซื้อ Ducati ในช่วงที่ผ่านมากับทางกลุ่มของ Volkswagen แต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ได้มีการขาย Ducati แต่อย่างใด มีหลายคนสอบถามว่าในงาน EICMA Show 2018 ที่จะมาถึงวันที่ 6 พฤศจิกายน จะมีการเปิดตัวเจ้า Panigale 350 หรือว่า Monster 350 หรือไม่ ต้องบอกเลยครับว่ารอชมกันอย่างใกล้ชิด ในความเป็นจริงแล้ว Ducati น่าจะมีการตั้งชื่อรหัสสายพันธุ์ใหม่ของมอเตอร์ไซค์ขนาดเล็ก อย่างเช่น BMW ได้ตั้งชื่อรุ่น G310R G310GS Ducati คงไม่ได้ใช้ชื่อ Panigale หรือ Monster กับมอเตอร์ไซค์ขนาดเล็กอย่างแน่นอน แต่ที่ผมตั้งชื่อว่า Panigale 350 เป็นเพราะว่ายังไม่สามารถหาชื่อรุ่นที่มาทดแทนได้ในขณะนี้ ตั้งชื่อไปก่อนครับ ส่วนตัวจริงจะชื่ออะไร เครื่องยนต์ 350 ซีซีหรือไม่ ติดตามกระแสข่าวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ